สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย สบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลง ยามค่ำๆมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระวันศีลพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคู่หลายคนก็สิบูทรงบูชากันเรียบร้อยแล้วล่ะ มื้อนี้ก็สิพาเข้าครัวคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เนาะจักสิเฮ็ดหยังแหละมื้อนี้ยังบ่ทันเฉลยเมนูอยู่ แต่ว่ามีปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาค่อใหญ่อีกแล้ว นี่เด้อพี่น้อง
ปลาคอใหญ่
ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่นะบ่ได้แม่นตัวน้อยๆได้นี่นะ
ได้มาแต่หวยได้นี่นะ
มันถึกจั่นพี่น้องเอ้ยถึกจั่น ใส่จั่นมันก็เลยได้ สิมาแกงบัดนี้พี่น้อง แกงปลาค่อใหญ่พี่น้องปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว สิมาแกงกินแล้ว ตัวใหญ่พี่น้อง เซาะเกล็ดก่อนภาษาพื้นบ้านเฮาเอิ้นเซาะเกล็ด ภาษาเพื่อนบ้านเรียกว่าถอนเกล็ดปลา <laughs> ถอนเกล็ดพี่น้อง เนาะมันจึงกินง่าย นี่ไข่พี่น้องเอ้ยปลาไม่ไข่ใช่ไหม
ปลาแม่ไข่พี่น้องเอ้ย
อืมไข่มัน อืม ที่แรกว่าสินึ่งกินนะพี่น้องเอ้ย
มันจะ
เออคิดไปคิดมา แกงเอามันง่ายว่าซั่นได้กินไว
เด้อ
สินึ่งกิน สิหมกอะไรเนาะหมกมาหาใบตอกใบตองเพิ่นว่าเฮาเฮาว่าสินึ่งง่ายๆเด้อืม
ตองบ่มีบ่ได้เตรียมไว้
ว่าสินึ่งง่ายๆเลยสูตรของเฮาน่ะนึ่งแบบว่า ปรุงเครื่องปรุงหยังแล้วก็ใส่ถ้วยถ้วยแก้วถ้วยเอ็น ถ้วยดินน่ะนะพี่น้อง เนาะเอาลงใส่หวดปิดฝาไว้นึ่งบัดนี้คือใส่ซึ้งใส่หยังอะไรนึ่งไปนั่น
ปอ
แปะซะก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ทางเฮา
เพิ่นบ่มักกินกัน
อืมบ่มักกินแล้วของว่าของกินข้าวข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง กินข้าวเหนียวนะ บ่ได้กินข้าวเจ้าก็เลย
สุก
อีกอย่างก็บ่บ่มักกินส้มกันพี่น้องแปะซะนี่มันต้องออกรสส้มเลยเนาะ มันเป็นส้ม
ออกสมๆ
รสส้มๆ แปะซะปลาค่อ
อาหารไทย
เป็นอาหารไทยพี่น้องนะ
อันอาหารไทย
อันนี้มันอาหารลาวพี่น้อง
อันนี้อาหารลาว
ราวล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ตำพริก ตำข้าวเบื่อใส่พี่น้องเลย
ข้าวเบื่อ
ผักนะ <laughs> ยังรออยู่ ยังรอผักปะเฒ่าไปเก็บผักอยู่สวนมันยังบ่มาอยู่พี่น้อง
รอไป
<laughs> จักสิได้บ่ได้
เอาไปอยู่ไรไปสวนเลย
จักเพิ่นสิได้ผักหยังมาแต่ว่า มาใส่น่ะ หยังเห็ดบ่ ใส่คือว่าใส่หมัก ใส่หมักน้ำเต้าหั่นบ่
โอ้ยหมากน้ำเต้ามาใส่นี่ก็ได้หมมันแมว
อืมใส่เห็ดก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง <laughs> สรุปแล้วได้เห็ดนั่นแหละพี่น้องเห็ดนางฟ้าแล้วกับผักกาดแล้วผักชีนี่แหละเนาะ
ใส่หมักเล่นน้ำเด้อ
อืม ใส่มักเล่นใส่มาเบิ่งดูมักเล่น อืมใส่มักเล่น มะเขือเทศก็คือหมากเล่นนั่นเองครับท่านผู้ชม ลูกสาว
สบายดียามแลงพี่น้อง
<laughs> ให้ลูกสาวเขามาเบิ่งนี่แหละพี่น้อง เขามาเบิ่ง <laughs> ก็มาเผาเวลาเฮ็ดกินน่ะก็มาเผานี่แหละ <laughs> ให้เรียนรู้ไปแต่น้อยๆเนาะพี่น้องอืม เดี๋ยวมันสิขี้คร้านนะ <laughs> ให้มามันสิขี้คร้านได้เด็กน้อยต้อง
แถมมันเจ็ดบ่เป็น
เออสิขี้คร้านแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นถ้ากินอย่างเดียวบ่ไหวเด้อพี่น้องใหญ่มาก็ต้องเฮ็ดให้พ่อให้แม่กินเนาะมันจังถูกต้องอื้อหือ ปลาลงมานี่พี่น้องน้ำเดือดน้ำร้อน เฮ็ดนะเฮ็ดนางฟ้านะลงก่อนบ่ได้เพราะว่า เพิ่นย้านมันบ่สุกว่าซั่น <laughs> ย้านมันบ่สุกบ่เปื่อย
เพิ่นเวียนเบื่อบ่
เพิ่นย้านเบื่อพี่น้องเพิ่นเคยเมาเห็ดอันนี้ว่าซั่น เคยเมาเห็ดนางฟ้านี่แกงบ่สุกบ่หรือต้มบ่สุกนี่แหละ
ผมบ่สุกเพิ่นว่า
อืม ก็เลยเอาให้ต้มก่อนต้มเบิ่งเฮิงว่าซั่น
เพิ่นก็เลยย้านบาดนี้
เนาะเอาปลาลงก่อนบัดนี้ ก็สิเอาผักลงนำหลังพู้นแหละ
มันเดือดก่อน
นี่ผักนี่บ่ทันได้ลงดอกเดี๋ยวลงนำหลังเนาะพี่น้องเนาะ ผักลงแล้วพี่น้องบาดนี้ เหลือแต่ปรุงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ผักลงมันเปื่อยก่อน
ผักแกงแกงปลานี่แกงผักรวมนะพี่น้อง
อืมแกงผักรวม
รวม บ่จักผักกาดผักเอียงก็ผักซีหัวหอม เอียง
ปลาบางอย่างนะ
เห็ดนางฟ้า
มันเปื่อยไวนะพี่น้องเอ้ยเฮาสิเอาปลาลงนำหลังเนาะเอาผักลงก่อน ปลาบางอย่างบางชนิดเด้อ
เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะ
เออ อันนี้คือปลาปลาข่อนี่มันตัวใหญ่พี่น้อง
แกงใส่น้ำหลายแล้วมันบ่แซ่บน้ำหลาย
เอาเอาปลาลงนำหลังอันนี้
ปลาลงก่อน
เอ้ยเอาปลาลงก่อนว่า <laughs> ว่าผิดว่าถูกขออภัยหลายๆ
ปลาลงน้ำลัง ปลามันเละเร็วนะมันเขาก็จะลงน้ำลังหมูให้ผักสุกก่อน
อืม อืม ขออภัยจริงๆครับท่านผู้ชม
เอาสิปรุงเลยได้บ้าน
ปรุงเลยบ่
ปรุงเลย
อ่ะถ้าเบิ่งปรุงเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่มความแซ่บความนัวมันก็บาดนี่แหละ
ใส่เกลือ
เกลือ <coughs>
น้ำปลาแดก
หอมหอมพี่น้องเอ้ยแกงปลานี่หอมหอมเตะดังมาห่วยๆเลย
ปลาตัวใหญ่มันหนาที่แซ่บ
อืม หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ที่สุดแล้ว
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
เสร็จแล้ว
พยากำหนดจอมาเลยเด้อมาห่วมผ้ากันเด้อมากินข้าวห่วมผ้าเด้อกินปลาห่วมห้วย
เสร็จแล้ว ผมหวยแล้วมันหวย
อืม กินปลาห่วมห้วยกินกล้วยห่วมห่วมหวีมากินแกงปลาห่วมถ้วยกันก็แล้วกัน <laughs>
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนข้าวแรงมาเนี่ยเนาะแกงปลาขอใหญ่
อืมแกงปลาค่อใหญ่พี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลง
เอาลงมือก่อนเฮาหิวเขาเฮาบ่รอ
แกงปลา
ลงมือกินถ่าพี่น้องเอ้ยกินรอว่าซั่น บ่รอกินได้กินรอเนาะ
เหลืองจ้า
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำเด้อกินข้าวแลง แกงปลาค่อใหญ่ใส่ผักชีผักบัว
อะไร
เห็ดแหน่มาโต เบิ่ง
จักเป็นหยัง
ปลาโตอร่อยนี้
จักเป็นหยังกล้องมันวูบวาบวูบวาบอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ เฮาก็บ่ฮู้เรื่องบ่จักหลายคือกันนะกล้องวูบเป็นวูบวาบวูบวาบอยู่เนาะ
มันเป็นน้ำยังโหลดบ่
อืมมันเป็นแนวแบบมันซูมออกซูมเข้าหั้นนะพี่น้อง
นี่บ่หัว
นั่นเห็นบ่มันแนวใดมันเป็นอิหยังของมัน ไผฮู้ก็บอกคอมเมนต์บอกนี่เด้อพี่น้อง
ยัง เดี๋ยวยังบ่ลงมา
ลูกสาวบ่กินดิลูกสาวล่ะ
อะไรวะ
มามาลูกมา
ลูกสาวเฮายังหากะลงมาพี่น้อง
อืม เห็ดข้าวอ่อน เป็นจะกิน
มาเพาะแม่ใหญ่
โอ้คักคักคัก
เอาไปกูเอาไปกู
แซ่บอยู่เด้อเฮ้ย
เห็นไข่มันอยู่เนาะ อยู่ใช่
กินข้าวนำกันเด้อ
<laughs> กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องหิวกันได้อเฮากัน
ยังไม่ใช่
เสือดำเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อเสือดำ เป็นไดเจ้าคือเงียบๆเนี่ย บ่เสือดำ
เอาบ่วงบ่ครบกัน
เอาปะ เอาไข่ปลามาไหม อืมกูจมมาหมดแล้ว
อืมมันยังลวกปากเลย
ลวกปากแสบหลาย
อ้าว
เว้ยหมออยู่พี่ ยกเข้ามาแล้วก็จันใหม่ เออ
เดี๋ยวไปหา
แล้วยังแมว ใส่ อยู่ที่เด้อ เอ๊ะ จะเอาไข่ให้มัน
ใส่มันเลย
จักใส่มันอยู่ใส่
ผิด
ใส่ห้องใส่มันโดน มีดซับไปแล้ว ซับเขิน
แซ่บพี่น้องเลย
เอา
แกงปลาค่อใหญ่
นั่งหมักไข่ปลา
ของมันก็หมักมันเป็น
ฮะ
เป็นชุดจานนี้มันเลย
เอาไปหมักไข่ปลา
กูไปแต่เว้นจะได้นั่งใกล้เวทีเนาะ กูไปเดินหัว
เวทีแคบเนาะอยู่ในวัดค่ะ มันเดินมันแคบบ่แม่นเวทีแคบ เดี๋ยวมันห้อม
แล้วจะบอกผมแล้วเนาะ
มันมีตรงหน้าเดี๋ยวละ
เดี๋ยวโรงเรียนนะได้ค่ะ
จับกูบ่เห็น
อีบอกว่าอยู่ไก่มันเดินเหียนไปเดิน ในนา
โรงเรียนใกล้กับวัด ทุ่งนาบ่ได้ไกลตะกี้เพิ่นมาจัดอยู่ทุ่งนา เนี่ยเห็นเปิดเห็นค้างนะ
ก็ปุญญาบ่วงนะ อืมบ่วง
กบมันตัวบักใหญ่นะผมว่ากบมันก็บ่หักขา
ไม่ใช่
ทั้งใส่ถังเขาบ่อัด
มันออก
อืม
ไอ้ไพ่นะบ่
มันไปยามมื้อเช้ามื้อแลงได้
มันใหญ่
เขาบอก คนหนึ่งนั้นตายหนาตัว ไปยาม มันเก่ามันก็ไปยาม
ไปถ่ายเวทเรือน ไปชวนจากเมือง
เนาะ
ไปไล่ก็ได้นะ มันใหญ่
มันว่ามันว่ามันใช่หรอกมันใจตื้อ
เอาไปกับมัน
น้ำยัง น้ำห้วยนะ
มันหัวอย่างแล้ว หัวชนะ
เราเห็นชมกับเรา
มองเส้นหนึ่งปลาซิวขาวมันบ้าง มันคือมองสองหัว
บอกปลาซิวปลาซิวปลาในตู้กินเบิดแล้วบอก ก็นะ
ไม่เกี่ยวเธอไปชิว
อันเนี้ย
ปลาซิวขาวตัวมันแซ่บ
อยากกินปลาตัวใหญ่นะคะ
ไอ้พัดลมนะเปิดได้ไหมก่อน
เรื่องตู้นะ
ตัวก็ไปปิ่นเนาะ
บอก
สู้เห็ดเค็มเนาะแซ่บเนาะเนาะ
เค็ม
มาสู้เห็ดเค็มเนาะแซ่บ
ก็ยังว่าไปสู่เห็ดเค็มว่ะ
เค็ม
แกงสตาร์เนาะ
มาดูเลยหมอ
แดงไว้
น้ำบ่มีน่ะพอแล้ว
น้ำมัน
ถ้าเราทำมีน้ำทำแบบ
นู่นผักบัวเขามี นู่นไก่
เอาลงเพื่อนนี่มันใหญ่หมดแล้วเพราะในนี้มันมีนั่นบนแห้ง
ก็ไอ้เนาะ
มันก่อยไปแล้ว มันไกลที่ดอกมันก่อย
ตู้สวนลก
มันบ่ไหว
ไก่เขา
น้องเราหนึ่ง หาไปตอง ไปตองอยู่
ไม่อยากกินหนักกัน เดี๋ยว อยากมือก่อน ไม่ตัวหัว
ปลาเฮือนเพิ่นแกล้ง ไข่มันเพิ่นจองรถ เขาก็บอกพอปิ้งคือกัน
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความลาพาจากไปบัดนี้เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุญขอบคุณที่ติดตามเรา ขอบคุณขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่ง บ่าวลาวพาเพลินเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี